วันนี้เราเริ่มคลิป ด้วยเวลาตี 5ฮะ ดูผมใส่ชุดนอนอยู่เลย <laughs> วันนี้เราจะออกเดินทางไป 12 ปันนานะครับ ด้วยรถไฟความเร็วสูงอีกครั้งหนึ่ง นะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นเช้าเลย <laughs> ครับก็โอเค ปลอดภัยแล้วนะ ทันอยู่นะครับ สถานีรถไฟที่คุนหมิงนี่ก็ พอเดินเดินอยู่เนี่ยจะคิดว่าเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนสนามบินฮะ เหมือนสนามบิน เมื่อกี้ตอนผม ยื่นพาสปอร์ตเพื่อตรวจตั๋วเขาก็ถามผมว่าผมจะไปประเทศลาวหรือเปล่า นะฮะถามเป็นภาษาจีนนั่นแหละนะครับผมก็บอกไม่ใช่ผมไป12ปันนา นะเพราะที่จริงเดี๋ยวนี้รถไฟมันจากคุนหมิงไปถึง ลาวนะไปถึงลาวแล้วนะครับแล้วก็ เอ๊ะผมจำได้ว่า น่าจะเปิดถึงไทย แถวหนองคายแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ยังไงถ้ารู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะฮะ โอเคอันนี้เป็น ประตูก่อนเข้ารถไฟแล้วฮะ รถมาแล้วครับจะไป12ปันนาแล้วครับผม
对了。
เราถึง12ปันนาแล้วครับ ร้อนนะชีชีบอกร้อนนะฮะ12ปันนาอุณหภูมิเกือบจะเท่าที่ประเทศไทยครับ เย็นกว่าประเทศไทยสัก 3-4 องศาถึง 5 องศา นะฮะแต่ก็ถือว่า ร้อนกว่าที่ลี่เจียงที่ผมอยู่นะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เรา จะไปหาพี่สาวของเจียวครับ นะครับเขาเป็นสะใภ้ที่นี่นะสะใภ้ของ12ปันนานะครับเพราะพี่เขยเป็นคน12ปันนานั่นเองนะครับ นี่ครับตอนนี้พี่เขยพี่สะใภ้มา รับเรียบร้อยฮะตอนนี้เรากำลังทานอาหารกลางวันที่12ปันนานะครับในร้านค้าแห่งหนึ่งครับผม มีเมนูนี้ครับ ดูแล้วมันคล้ายๆเหมือน ส้มตำเนาะ แต่นี่เป็นตำก๋วยเตี๋ยวครับ เส้นก๋วยเตี๋ยว 这个是什么？
菜鲍鱼，
ไ
菜鲍鱼。
ส้เปาหยี อ๋อใช่เปาหยี <coughs> ครับอันนี้เป็นอาหารของที่นี่นะ แล้วคือก็หมายว่าผัก ห่อ
要怎么吃？演示
ปลานะครับแต่จะห่อกันยังไงมันต้องห่ออย่างเงี้ย
来表演一下。
อ๋อเดี๋ยวจะมีคนแสดงนะครับ ที่จริงเริ่มแรกที่สุดคือต้องล้างมือก่อนนะครับ <laughs> ตอนแรกไม่ต้องล้างมือก็ได้เพราะว่าเรามีถุงมือฮะ
哦，
อ๋อตอนแรกใส่ขนมจีนก่อนนะฮะ ใส่อันนี้อะไรแครอท
胡萝卜，这个什么木瓜？
ฮะ แครอทเออใช่
木瓜，
แล้วก็นี่ปลา
鱼。
อ๋อมะละกอเหรออ๋อไอแครอทกับมะละกอใช่ไหม อ๋อแล้วก็ใส่ปลาอย่างนี้นะฮะ ใส่ถั่วลิสง ผักนะฮะผักชีนะครับแล้วก็ใส่พวกน้ำจิ้ม
这个你要什么酱都可以。
อ๋อนี่ก็แล้วแต่เลยน้ำจิ้มนะฮะ
我来点这个花生酱。
อ๋อโอเคแล้วแต่ อันนี้เป็นน้ำพริกถั่วอันนี้น้ำพริกซอสพริกนะ
不知道。
น้ำพริกอะไรเนี่ยที่เป็นซอสพริกก็ได้ น้ำพริกซอสพริก แล้วนั้นอันนี้แบบไหน
对对对，然后
ซีซีสาธิตให้ดูโอ้ต้องกินอย่างนี้นะฮะ ต้องกินอย่างนี้นะอ๋อ กินอย่างนี้อ๋อ ซีซีเป็นน้องแว่นไปแล้วครับสั้น300กว่านะฮะ อันนี้ นะฮะน้องสโนนะฮะ น้องสโนวี่สโนวี่ นะอันนี้หลานกลับมาจากคุนหมิงนี่ถูกต้องจริงๆต้องถุงมือสองด้านนะ นี่ถูกต้องจริงๆนะ โอเคตอนนี้ถึงสนามบินใน 12 ปันนาแล้วนะครับเรากำลังจะเดินทางกลับเชียงใหม่ จะเดินทางกลับเชียงใหม่แล้วนะครับ
Of China on Public Security Administration.
ขึ้นเครื่องบินมาแล้วครับ โอเค ออกมาแล้วครับ